Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่าย Vlog One Day ที่เราไปเที่ยวตามรอยการ์ตูนต่างๆกันนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับ เย้
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย อยู่กับเพื่อนตั้งแต่มัธยมนะคะสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปบ้านเพื่อนอีกคนนึงแล้วเดี๋ยวก็ขับรถไปสยามกันโอเค
เย้
นี่ถึงบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่แวะมาเพื่อนอีกคนหนึ่งคือ วิ่งมา
เย้ เขาเกาหลียัง
เข้าแล้ว
เย้สวัสดีค่ะ
นี่คือใครคะ
นิ้งเองค่ะ
เย้เป็นเพื่อนกันมา
เย้ เราจะนับปีกันเลยเหรอ
เอาเป็นว่าสิบสิบปี
สิบบวกบวกปี
ดูแก่มากเลยว่าวันนี้จะมาเที่ยวกันสามคน
เย้
อีกคนนึงก็คือไม่เข้ากล้อง อีกคนนึงก็คือ เย
เย้ครบแก๊งแล้วค่ะ
้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก หนูสั้นๆนะคะ ฝากเอ็นดูปิ่นด้วยค่ะ
เป็นการเป็นงานมากนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปไหนกันบ้างวันนี้
วันนี้เราจะไป เราจะขับรถพาทุกคนไปสยามก่อน แล้วเราก็จะไป เอ็ม บี เค ไปดูอะไรคะปิ่น ไปดูอะไรคะปิ่น
คาเฟ่คาเฟ่ คาเฟ่อนิเมตแล้วก็
แล้วก็งาน exhibition ของ Spy Family
อ๋อ ใช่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 
นี่เสื้อค่ะเสื้อ
แล้วหลังจากนั้นก็จะไป Terminal Twenty One เพราะมีเขาขาย
ชเวง
figure ลดราคา ก็คือจะไปเสียตังค์กันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
กุมกระเป๋าตังค์ไว้ให้มัน
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็น่าจะกลับบ้านเพราะเย็นนิ้งมีธุระ แล้วเดี๋ยวเรากับซันซันก็จะไปดูศึกกองขยะกัน
เย่ใครทีมอะไรคาราซึโนะ
เนโกมา ต่อยกัน
นั่งนั่งคนละฝากของโรงหนัง
นี่ไง เสื้อเสื้ออีกา เอ้ยเสื้อแมวมาเต็มที่เลย
นี
น่ี่ทีมคุโรโอะนะคะ อันนี้ทีม ทีมอีกา อืมเดี๋ยวขับรถไปสยามแหละ เดี๋ยวต้องรีบไปเดี๋ยวรถติด
โอเค ไว้เจอกันค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
ยูเมโตคันโดหรือว่าเราลองเพียนไหมมันจะได้ไม่โดน
ไร
หนึ่ง
ไม่ดูกูสอนเดี๋ยวชงมาแล้วว่า
ก็แบบเดี๋ยวมึงก็ได้กลิ่นเองแบบกลิ่นอะไรอะ
ไม่กูก็ถามไงว่ามึงมึงก็ควรจะถามกูไหมว่าแบบเออกินอะไรเหรออย่างเงี้ยมึงไม่ใช่บอกกินตัวนะ แล้วมึงถามว่ากูกูกินอะไรกูก็บอกอ๋อกินคนรวยไง
ไม่แต่คือมึงนึกออกป่าว่าการที่อยู่ในนี้คนหนึ่งก็ทักมาถามว่ามึงได้กินอะไรจากกูไหมมันเป็นอะไรในเรื่องเชิง negative
โอ๊ ย เออกูก็แบบ กูก็แบบน้ำหอมเหรอกลิ่นน้ำปลาเหรอหรือกลิ่นอะไรวะ
มึงมึง มึงมึงทำ ทำผิดอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าจะชงไปทางแบบโอ๊ยเก่งคนรวยอะไรมันไม่ทางอ่ะ
เออ มันไม่ใช่สิ่งแรกที่เคยขึ้นมาในหัวกูมึงเข้าใจปะ
คือประเด็นคือพวกเราสกปรกแล้วในชั้นมันสกปรก
ได้กินอะไรจากกูปะ กินอะไรน้ำหอมกูก็ไม่ได้กินนะ
วันวันที่หนึ่งเดี๋ยววันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนาเนี่ยแหละกูถูกหวยแน่นอน
โอเค สาธุ
สาธุ
เนี่ยเนี่ยมึงจำไว้นะกินตัวพวกมึง กูไม่เลี้ยงข้าวมึงเนี่ย
ขอให้มึงได้กำที่กำขี้แทนกำตดนะ
กูได้เนี่ยสามสิบล้าน
เฮ้ย เอาเลยสามสิบล้าน เพลงนี้ที่มึงร้องในคาราโอเกะที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เป็นเพลงแรกที่ร้องลง TikTok ด้วย
อืม
ตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนกีตาร์อยู่ ตอนนี้แบบจำไม่ได้แล้ว นิ้วแข็ง
เร็วไปหนึ่งจังหวะ
หมดกัน
名前を呼ぶよあなたの名前をあの名前を呼んでくれたみたいに
เป็นเพลงที่เศร้ามาก
จริง สยามแล้วแล้ว
ถ้าเวลาเหลืออยากดมคีโนคุนิยะ
โอ้ยอยากดูสยามกัน นี่แล้วดูชุดแต่ละคนแต่ง
มาคนละ
โซน
เหมือนมาคนละงาน
มาคนละทีม ไม่เป็นไร
ทีมไฮคิวทีมสปายแฟมแล้วก็ทีมคนขับรถ
มาเที่ยวทะเลค่ะ
เออหนึ่งเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น สำคัญ repeat หน่อย
หนูหนูชอบทำบุญ หนูชอบเข้าวัด หนูหนู หนูขอหนูขออนุญาตไปบวชชีก่อน
โอ้ย
ไม่โอเคไม่รู้เรื่องไอ้นี่
ไม่คืออาจารย์พูดอะไรไม่รู้ว่าเราก็บอกไม่ใช่ความผิดหนูนะ ถ้าเรามัวแต่โทษตัวเองเราจะได้โทษคนอื่นเมื่อไหร่
เราต้องไม่โทษตัวเองเราถูกเสมอคนอื่นผิดอันนี้คือใจความสำคัญที่สำคัญพูด
เราเกิดมาครั้งเดียวโทษคนอื่นให้คุ้มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มาแล้วเราต้องเช็คอิน
เออเช็คอินป้ายใหม่
ป้ายกรุงเทพอันใหม่ <laughs> เช็คอินป้ายใหม่ทำสดใสเลยน่ารักจัด แต่กูชอบนะมันสดใสดี
เออมันดูใหม่อ่ะใหม่แบบใหม่
จาก จากแบบทึมๆอะไรเงี้ย
มันรับกับ Pride Month ด้วยนะ
อืม
น่ารัก
สวย เช็คอินเดี๋ยวหันหลังไปเช็คอินให้ตอนนี้
เดี๋ยวเราถ่ายเซลฟี่กัน แต่ตาก็จะตีๆหน่อย
ไม่ร้อนกันเหรอ
นิดนึงนะ
เช็คอินป้ายแบงคอกอันใหม่จ้า
อยู่ไหนเนี่ย
เห็นเปล่าไม่รู้แต่ว่า เช็คอินแล้วสวยงาม <laughs> โอเค ไปเดินเข้าร่มร้อน ถึงแล้วสไปแฟม
คนโทรมาอ่ะ
เฮ้ย ลูกชายเองน่ารัก
ไม่เอาไม่เอาเข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยอ่ะ
อันนี้นะคะ เด็กคอมดีกำลังจัดท่าให้เด็ก บี บี เอ กันนะคะ ว่ามันต้องถ่ายรูปยังไงให้สวย แล้วตอนนี้เราอยู่นี่ทุกคนเดี๋ยวหมุนกล้อง นี
ทำไมกล้องสลับอ่ะ
่ นี่น่ารักน้องอันเนี้ยเสียงสอง เสียงสาม ทุกเสียง น่ารักแม่ยอย แม่ลอย แม่ยอ แม่ยอ
เพราะว่าตอนนี้มันเหลือ
น้องอันเนี้ยแล้วก็พ่อลอย นี่น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
<laughs>
ว้าว นี่ของของคางยามันน่ารักอ่ะ
ลิ้นจี่ไซรัปน่ากินอ่ะ
เออของคางยามันน่ากิน ซุปข้าวโพดเหมือนตอนมิโดริมะเลยอ่ะ
เนโกมา
ตอนคัดจังซุประเบิดไอ้มะเขือเทศไอ้
ค่อนข้างเลยนะเปรี้ยว งาม
เจอกันถึงใส่แว่นค่ะ ไม่ ได้แล้วอ่ะสี่ร้อยแปดสิบ
How much เท่าไหร่ เอ้ย โอเคเหมาเลยเหมาเลย
สี่ร้อย ร้อยห้าสิบเลยเหรอ โอ้โห
ดูสิ
น่าจะเป็น limited เป็นมี glitter ด้วย
โอเค
แล้ว glitter ก็มีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรใบเมเปิลนะ เป็น signature ของตันหึง
ว้าว
ใช่
เขาเก็บรายละเอียดดี
ใช่ ชอบมาก
หมายถึงนิ้งอะเก็บรายละเอียดดี นี่นะคะ มาดูศึกกองขยะแล้วเอาใครมา มีตังค์แล้วค่ะ อันนี้วันพีชมารักมันมีรักหนู
เดี๋ยวถือเดี๋ยว
หนูรักมันมีด้วย
พี่มีแบบสมาชิกรถอะไรอย่างเงี้ยไหม
โอเค มา เอา
ใจใจมันคือแบบตุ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 บหมดแล้ว
ภาวนาแค่ไม่ใช่ Endeavor ก็พอใช่ไหม
ไม่ใช่ Endeavor ก็พอ
ถ้าถ้าถ้าปิ่นได้โชคดีเขาสุ่มบ้างแต่ถ้าปิ่นได้โชคไม่ดีเขาไม่สุ่ม
ไม่กดดันเลยอะ
อืม
ไม่บางทีถ้าปิ่นโชคไม่ดีอาจจะไปอยู่ที่นี่หมดแล้วไง
โอ้
มีสปายแฟมด้วยนะ
ไม่น่าได้
คือสปายแฟนมันมัน มันหมดแล้วอะ
last one เลย last one
รู้ดูจากหน้าพี่พี่พี่อย่าหน้าเอาอย่างนั้นสิ
ยิ้มแห้งทั้งสองอันเลย
ใจใจเสียนะ
หนูได้อันไหนอ่ะโอ้ย
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนของของลง
ไม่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 ได้ลูฟี่ได้ลูฟี่
ไม่แล้วคือพี่ทำหน้าแบบ
เอาแล้วรางวัลใหญ่ออกแล้ว
แล้วก็บิชัวทาวเวอร์ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไม่เป็นไร
โอ้ my god
อันนี้ได้ลูฟี่ and แชงส์อันนี้ได้วิชวลทาวเวอร์ทาวทาวทาวเวอร์ทาวโทเวลออกเสียงเป็นออกเสียงภาษาญี่ปุ่นเฉย
Power
อ้าวหมดแล้วอ่ะ อะไรเหรอ อ๋อ
คือ
เย
อ้ยากได้รอ
รางวัลใหญ่
แต่ว่าจริงๆได้ลูฟี่แต่ไม่เป็นไร จริงๆเป็นลูฟี่เมลูฟี่แต่ว่าอยากได้รอ
รางวัลใหญ่ออกแล้วเย้
เชื่ออิจฉา
ฉะนั้น
ในมึงในมึงบอกว่าถ้าปิ่นได้มึงจะสุ่ม
ปิ่นดวงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มเดี๋ยวสุ่มใบหนึ่ง
บ้างไง
โอ้ยหรือว่า
เอาอย่านะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ last one ด้วยนะ
พี่ให้จริงไหมไม่งั้นหนูวิ่งกันนะนะหนูเดินออกนะ
เย้ขอบคุณค่ะ
เย้ ให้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 ว้าวรางวัลเออ่ะไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ยได้ ได้หมาเด็ก
นี่ลูฟี่รางวัล A ค่ะ A เห็น A ไหมเห็น A ไหม
เอโช
นี่ว้า
เก่งอ่ะ
ววันนี้วันของปิ่น
ไม่แล้วตอนพี่ฟี่ยิ้มมาหนูก็แบบ ชิบหายแล้วไม่ได้แน่เลย
ตอนแรกก็คิดว่าจะไออะไรอย่างเงี้ยแต่ไอน่าจะเป็นฉันมากกว่าเพราะว่า
คือจะไอคิวก็ได้
เออนั่นแหละจะไอ
ใคร จะส่งกองขยะ
จะกองใคร
คือกูไม่กล้าเปิดเองให้พี่เขาเปิดให้อ่ะ
โอ้ยไออะ รู้ไหมว่าทำไมถึงโชคร้าย
ทำไม
เพราะว่าโชคดีไปอยู่พรุ่งนี้หมดแล้วไง
จ้า ใครอ่ะ
โอ้โซโล
จริงปะ
เอ้ย
อืม
ไหนอะ
เอ๊ะน่ารัก
เอ๊
เออ
น่ารักน่ารักน่ารัก แต่ความจริงได้ใครก็ได้แหละไม่มีตื้นหรอก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จริง
ไม่มีตื่น
ใช่อยากได้ Extra Battle เฮ้ย อันนี้ถ้ามีซื้อแต่หกพันเลยปะ เห็นเขาบอกกันอยู่หกพันเชื่อแต่สวยมาก
ตัวไหนดี
อันนี้ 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 อันนี้
อันนี้นะ
โอ้ลงเร็วมาก
ได้ปะวะมึงว่าลุ้นอีกรอบได้ปะ
อีกรอบหนึ่งเอาลอง
เออเศร้า
อยากได้เหรอ
จอมมารบูก็น่ารักออก มึงอยาก
เอาข้างหน้าหน่อย
โห
หนักแรงมาก
ล่วงแรงมาก สองสาม
เอาไว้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 
หนึ่งแล้วก็ ไม่ได้อยู่ดิ
ทำไมมัน
認められる強さを始めるんだやれるもんさ
ชาวเจ
走
อาร์เจ
走れ何度でもนางสาวนิ้งซื้ออันนี้มา อุ้ยมาห้อยตรงนี้นะคะ แล้วคือรถปกติเขาจะห้อยอะไรห้อยพระอันนี้ห้อยอะไร
พระสวามีของดิฉันเองค่ะ
ก็
โอ้ย คือแค่อันแผ่นแผ่นหอมข้างบนนะแม่ก็ว่ารบกวนสายตาจะแย่แล้วนี้แบบ
มีผู้ชายด้วยนะเป็นเป็นกำลังใจเป็นเครื่องรางขับขี่ปลอดภัยผู้ชายคุ้มครอง
โอ้ย
ขับขี่ปลอดภัยชื่ออะไรวะเดงเครื่องของ
ตันตันหึง
ตันเหิงเดง
ขอร้อง
ไม่เห็นตัวเอ็นอะไม่เห็นกูก็ออกเสียงผิดอยู่ดิ เสียดายถ้าซีซั่นสี่ทำให้เผากูจะมีความสุขมากกว่านี้ ไดจิคอหักอสมุเป็นเป็ดเลย
ไอ้เหี้ย ไดจีตาย
ก็ไม่มีใครบอกให้คิดไม่มีใครตายไม่จริงแล้วไดจิตาย
อย่าทำกับตันกู
คอหักตาย
อย่าทำกับตันกู
เบื่อเส้นนี้มา
ซาซาซา
อาบาเลนะ
ทุกคนแบบสิ้นหวังพอกันอะ
อาบาเลนะ มึงว่ามันเส้นวัง
อยากอยากฟังเยบะบ้างอยากฟังเยบะ
โอ้ยไม่ใช่ผิด
ยายบะเพลงยายบะ
ผิดเร็ว
จากไปฆ่าศูนย์มาฆ่าไททัน
มัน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 อยู่ติดกันอยู่ติดกัน
ลูกูนาเรรุ
อาริกาโตคานาชิมิยะ
เสกาย
照らして
อามาไททัน
โอ้โห
โอ้ ใจเย็นๆเนี่ย นักร้องนำ
ทำเป็นไม่รู้จักเลยเนี่ย
追いかけるやつら逃がさない矢は話を追い詰める決して逃がさないลองได้ไงวะ
กูก็อยากรู้มึงเหมือนกัน เย้ ตอนนี้ถึงบ้านนิ้งเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เย้ถึงโดยสวัสดิภาพพร้อมกับอย่าลืมคนข้างหลัง
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นิ้งจะต้องกลับไปเตรียมตัวทำงานของตัวเอง แล้วเดี๋ยวเรากับทันทันจะไปดูศึกกองขยะกันที่ห้างอีกที่หนึ่ง
บ๊ายบายกันตรงนี้ค่ะทุกคน
bye bye กันตรงนี้กับสารสามคน
เย
เอ้้
ใครใครอยากเจอนิ้งอีกแล้วให้กด subscribe ด้วยนะคะ
ไปพูดแล้ว
มาเร็วมาเร็วมากด subscribe ติดตามช่องของปิ่นกันเยอะๆนะคะ
พูดพูดเร็วพูดเร็ว
มาเจอกันมาเจอกัน
มาเจอกันมาเจอกัน
บ๊ายบาย
มีอะไรจะฝากขายไหมคะ
ฝากติดตามขนมปัง The Lion ด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ให้ขายน้องขายหมา
ขนมปังเป็นหมา เอ่อ เป็นหมาตลก เป็นหมาแสบ แต่ก็เป็นหมาน่ารัก ถ้าฝากติดตามขนมปัง ฝากติดตามอารัน ฝากติดตามปิ่น
เย
และทัน้ทันมีช่องไหม
ไม่มี
เดี๋ยวทันทันจะเป็น
โอเค
millionaire แล้วมันจะมีช่องทำไมล่ะ
โอเค
เดี๋ยวพวกนี้มันก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกแล้ว
โอเค ฝากพวกเราด้วยนะคะ
เย
บ๊ายบา
้
ย
ไฮคิว
หกโมงครึ่ง โห
อันไหนดี
เย้ โอเคคำเบิงซีเก้านี่ซื้อตั๋วไฮคิวเรียบร้อยแล้ว
ไป
อยู่กันสองคนแล้วนะคะตอนนี้
สี่แปดสี่เก้าค่ะ แปดเก้าเก้าแปด
<laughs>
ลองดูได้
แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหนังเริ่มนี้จะได้ดูแล้ว
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ก็กินอะไรง่ายๆแล้วกัน เจอที่ถ่ายป้ายไฮคิวแล้ว แต่ว่า พี่ฮักบัง
ก็หวังว่าข้างในโรงหนังจะมีอีกสักป้ายนะคะ
ไม่ก็ นั่นสิ ลงมาแล้วค่ะทุกคน ก็คือปาดน้ำตาล้างหน้ากันเรียบร้อย <laughs> เป็นไงบ้างคะรีวิวแบบไม่ spoil
ดีมากค่ะทุกคนต้องมาดูนะคะ นี่จะดูอีกรอบจะมาซ้ำอีกหลายๆรอบเลยค่ะ
ใช่จะมาซ้ำเหมือนกันมันดีมากฉะนั้น ต้องมาคือจะไม่พูดอะไรถึงแม้บางคนอ่านมังงะจะรู้แต่ว่า ต้องมาดูมาดูเอง แต่เดี๋ยวไป กลับบ้านแล้วคลิปวันนี้จบลงแค่นี้แล้วกันเอาเป็นว่าไฮคิวดีมากดีเสมอมา ไปแล้วบ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์ <laughs> กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะ